สวัสดีครับเพื่อนๆชาว cookie run ครับ คลิปนี้ครับผมจะมาสุ่มสมบัติให้ชมกันนะครับ เนื่องจาก cookie รสส้มเนี่ยครับยังติดบั๊ก เสียงเอฟเฟกต์หายครับ ก็คือเสียงกระโดดหาย เสียงตีเทนนิสหาย ผมก็เลยยังพักคลิปรีวิวไว้ก่อนครับ ไว้เสียงเอฟเฟกต์มาเมื่อไหร่นะครับ ผมจะมาทำรีวิวให้ชมกันนะครับ เนื่องจากผมอยากทำคลิปที่มีคุณภาพนะครับถ้าผมทำไปตอนที่ไม่มีเสียงมันก็จะไม่มีเสียงไปตลอดกาลนั่นเอง โอเค เนื่องจากวันนี้ครับมีสมบัติมาใหม่ถึง ห้า ชิ้นดังรูปครับ ก็คือนี่ครับไม้ผลัดแบตเตอรี่ เอ เอ กล้วย ครัวซอง ถุงทราย จรวดนะครับ เรียกได้ว่าสมบัติทั้ง ห้า ชิ้นเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้น แล้วก็ อีเวนท์ที่มาพร้อมกับวันนี้ก็คือนี่ครับเพิ่มอัตราการสุ่มสมบัติระดับสูงนั่นเองครับ ผมก็เลยอยากมาสุ่มให้เพื่อนๆชมกัน โอเคนะ แต่ว่าวันนี้ผมมี ไอ้นี่ครับตั๋วสุ่มสมบัตินะครับผม ตั๋วสุ่มสมบัติถึง สิบหก ชิ้นด้วยกันครับ ก็มาดูกันครับว่าผมจะได้สมบัติชิ้นใหม่ๆบ้างหรือเปล่าครับ โอเค โอ้โห โผล่มานี่ขอบรุ้งเลยครับ เยี่ยม อือหือพอนเดอริงครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ดีใจครับ ตอนนี้เฉยๆแล้วครับ มาดูกันต่อครับ เพื่อที่จะไม่ได้เป็นการเสียเวลา นะ อือหือ รู้อีกแล้วครับ โอ้ ดาบกาลาสีไฟครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ผมมีแล้วครับ ก็เลยเฉยๆ โอ้โห รุ้งสามชิ้นติดเลยครับ เงี้ยว no comment ครับผม <laughs> โอ้โห ได้แต่รุ้งจริงนะเนี่ย นม <laughs> โอเค ผ่านไปสี่ชิ้นแล้ว รุ้งหมดเลยครับ ถือว่าไอ อีเวนต์นี้ใช้ได้ครับ เปอร์เซ็นต์รุ้งมาเยอะจริงๆครับ เงาไม่น่าทักเลยครับ ขอบเหลืองมาซะแล้ว หมูอุดอูดนะครับ แหม สุ่มกันต่อเลยครับ ครัวซอง เงียบ <laughs> ไม่อยากได้เลยครับ เซต booster ดอกไม้ไฟนะครับ เอามาผมก็สกัดทิ้งหมด <laughs> เพราะว่ามันเหมือนกับว่าไป แย่งคริสตัลออกนะครับ แบบว่าสมบัติที่เพิ่มคริสตัลมันไม่ออกนะครับ ไอ้พวก booster มันออกแทน อันนี้ก็คือความ อ่า มโนส่วนตัวนะครับ ครัวซองมาไหมครับ อยากได้ครัวซองกล้วยรสจรวดครับ แหม pretzel แสนหวานนะครับ ก็คล้ายๆครัวซองนะ หมายถึงมันเป็นขนมปังเหมือนกันนั่นเอง <laughs> โอเค มาดูกันต่อครับ เริ่มไม่โอเคแล้วครับ สมบัติที่ได้นี่ไม่ปลื้มเท่าไหร่ครับ แล้วทำไมหีบมันสั่นอย่างเงี้ยล่ะ ยังไงเลยเนี่ย โอ้โห สั่นนานๆแต่ขอบเหลืองครับ เงิบ ต่อกันเลย ต่อกันเลย เฮ้ย มาสักทีดิ อื้อหือ กระป๋องพริกครับ พักก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> สมบัติใหม่ไม่มาเลยครับ ที่ต้องการไม่มีเลยสักชิ้นครับ มาดูกันต่อครับ แต่ผมไม่แอบดูในกลุ่มมาแล้วครับ อ่า Cookie Run Thailand ครับ มีคนได้สมบัติชิ้นใหม่หลายคนเลยครับ ทำไมผมไม่ได้เนี่ย ดูครับ ได้แต่อะไรก็ไม่รู้ครับ นั่น มาแล้วครับ มาแล้วครับ อีหนังสือเรียนเลยเนี่ย ปกช็อกโกแลต <laughs> อืม ขอให้ได้มาครับ กล้วยก็ได้ ครัวซองก็ได้ หรือว่าจะเป็น <laughs> อันนี้ผมมีครบสามชิ้นแล้วครับ น้ำผัก ก็ถือว่าเป็นสมบัติที่ดีครับ ดูมันครับ ดูมาโอ้ย สงสัยผมต้องจัดชุดใหญ่เลยครับ ไม่งั้นไม่ได้ครับ แบบว่าของฟรีเนี่ยจะไม่ได้ของดีมั้ง อันนี้ก็ ผมก็พูดไปนั่นแหละ <laughs> ดูมันครับ มาครับ ตั๋วใบสุดท้ายครับผม เอาเครปแสงจันทร์นะครับ เครปท้องฟ้ายามราตรีก็ถือว่า โอเค โอเค ไม่ได้สมบัติใหม่เลย แบบนี้ผมต้องจัดเต็มแล้วล่ะ ขอสุ่มอย่างต่ำห้าชุดแล้วกัน หนึ่งร้อยสิบเก้า คริสตัลนะครับ จัดไปครับผม ดูครับได้อะไรครับ โอ้โห รุงเยอะจริงแต่ว่ามีแต่ของไม่ค่อยโอเคครับ อย่างที่เห็นครับ ไม่โอเคเลยครับ มาต่อกันนะครับ ครัวซองเอ๋ยจงมาครับ กล้วยก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นจรวดดอกไม้ไฟครับ เอ้ยไม่ใช่ จรวดของ cookie หมักฝรั่งนะครับ โอ้โห ช้ำเลยครับ เซตนี้ช้ำมาก <laughs> โอ้ย อือหือ โอ้ช้ำจริงครับ ไม่มีอะไรดีเลยครับ สักอย่างนะครับผม ขอรวมพลังแป๊บนึงครับ ขอให้ได้สมบัติชิ้นใหม่บ้างนะครับ อืมโอ้โห ชิ้นใหม่ไม่มาเลยครับ แย่แล้วครับ ก็มัฟฟินกับกระป๋องวีต้าก็ใช้ได้ครับ สำหรับเซตนี้นะครับ โอเค มาดูกันต่อครับ ได้ไหมครับ ได้ไหม ขอเถอะ อื้อหือ แย่แล้วครับ หลายชุดแล้วเนี่ย ยังไม่ได้สมบัติที่ต้องการเลยครับผม ไปครับ โอ้โห หมีมาสองเลยครับ แหม อันนี้สุดยอดครับ แหม สุดยอดห่วยครับ แต่ว่ามีไพลินครับ อ่า ปลอบใจครับผมหนึ่งชิ้นครับ อันม้าหนึ่งชิ้นครับ แต่อันม้าผมมีสามชิ้นแล้วครับ ต่อกันเลยครับ อืม สงสัยความฝันครัวซองสามชิ้นผมจะยากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย มันไม่ออกเลยครับผม โอ้ย แย่แล้ว ไม่มาเลยครับ สักชุดเดียว ผมนี่เปิดโดยไม่คิดเลยครับ เปิดไปเลย อยากได้ครับ จรวดมาแล้วครับ จรวดของ cookie หมากฝรั่งนะครับ จรวดหมากฝรั่งหลากสีเนี่ย มันจะเพิ่มคะแนนยิงลูกหมากฝรั่ง สี่หมื่น เอ้ย ไม่ใช่ สี่หมื่น ครับ ขออภัย หนึ่งหมื่น นะครับ แล้วพื้นฟื้นคืนชีพด้วยพลัง สี่สิบ ด้วยครับ โอ้ย ผมจะได้ครัวซองไว้เนี่ย อืม เป็นสมบัติใหม่อีกชิ้นครับ ชิ้นขวาสุดนะครับผม <coughs> แล้วทำไมเสียงผมเริ่มแหบเนี่ย อืม ไม้วิ่งผลัดแบตเตอรี่ เอ เอ ครับ มันจะเพิ่มพลังแม่เหล็กเมื่อวิ่งผลัดนะครับ แล้วก็ได้คะแนนเยลลี่เพิ่มขึ้นทุกชนิดอีก หนึ่งร้อย นะครับผม ก็ถือว่าเป็นสมบัติที่ค่อนข้างแปลก เดี๋ยวแน่ๆขอเถอะ อื้อหือ โอ้โห ไม่มาครับ ทำใจแป๊บนึงครับ โอ้ยผ่านไปแล้ว หนึ่งพัน เหรียญหรือเปล่า <laughs> เอ้ย หนึ่งพัน คริสตัลหรือเปล่า ผมก็จำอันแรกไม่ได้ครับว่าตอนแรกมีอยู่เท่าไหร่ครับ โอ้ย เปิดจนกว่าจะได้ครัวซองเนี่ย มันไม่ได้สักทีครับ หลายชุดมากเลยครับ คลิปนี้ครับ ช้ำสุดๆครับ ช้ำสุดๆ อือหือ เครียดเลยครับ ชุดนี้ครับ สมบัติ power บวกที่มีคริสตัลบวกก็ไม่มาครับ มาแค่ไพลินแค่ชิ้นเดียวครับ ก็คือคลิปนี้ค่อนข้างซวยอย่างยิ่งครับ ซวยสุดๆเลยครับ ดูครับ ไม่มีสมบัติชิ้นใหม่ที่ผมต้องการเลยครับ ครัวซองเนี่ยต้องการที่สุดแล้ว มันก็ไม่มาครับ เอาไงดีเนี่ย โอ้ย เหลือ สามพันสามร้อย เมตรแล้วครับ ต่อเลย ขอให้ได้ครับ เส้นนี้ขอให้ได้ครับ โอ้ย ช้ำ โอ้ย ยังไงเลยเนี่ย ดวงซวยขั้นสุดๆเลยครับ ตานี้ครับ ซวยมากครับ จะร้องแล้วเนี่ย โอ้ my god ออกยากจริงๆครับ เครียดเลย เครียดเลย อ่า เป็นสมบัติชิ้นใหม่อีกชิ้นที่มาครับ อันนี้ครับ ถุงทรายสำหรับมือใหม่ครับ เมื่อวิ่งผลัดความเร็วจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นสมบัติที่ค่อนข้างแปลกเช่นกันครับ แล้วก็มีพลังงานลดช้าด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนที่เหลือครับ กระป๋องกาแฟใช้ได้ แล้วก็ต่างหูไข่มุกนี่ครับ คริสตัลค่อยๆลดลงไปทุกทีครับ เปิดแบบจัดเต็มเลยครับ คลิปนี้ครับ ดูครับไม่มาเลยครับ อะไรจะกลั่นแกล้งผมขนาดนั้นครับ คลิปนี้ สุดยอดครับ ไม่ได้ก็ไม่เลิกครับ เอาสิ ขอยังต่ำชิ้นหนึ่งแล้วกันครับ อื้อหือ ครัวซองที่ผมอยากได้นะครับ ไม่มาสักทีครับ จะร้องแล้ว นั่น กระดุกกระดิกนานแบบนี้ต้องมาแน่ๆครับ <laughs> เอามาจริงเว้ย ขวาสุดนะครับ เห็นอะไรไหม แวบๆเมื่อกี้ โอ้โห กระดุกกระดิกนานนะครับ นี่ครับ ครัวซองเนยสดสุดอร่อยครับ ถ้าวิวัฒนาการแบบติดวิงเนี่ย เป็นสมบัติที่สุดยอดมากครับ มันจะฟื้นพลังถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดพลังงานช้าให้เรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอกล้วยอีกชิ้นแล้วกันครับ เปิดไปเลยครับ เปิดให้หมดตูดไปเลยครับ กล้วยไม่มาไม่เลิกเอาเลย อื้อหือ ม้าเขียวครับ <laughs> ม้าเขียวสมบัติยอดฮิตไม่ใช่แล้ว อันนี้เป็นม้าขอบเหลืองนะครับ อื้อหือ แหวนไฟนะครับผม แหวนไฟกับแบตเตอรี่ครับ แย่มากครับ <laughs> โอ้ย สาธุเหอะ ขอให้มาได้แล้วครับ กล้วยครับ อ้าว มีหอยคริสตัลปลอบใจครับผม หอยคริสตัลครับ เป็น เป็นอีเวนท์ที่ผ่านคริสตัลโดยแท้จริงนะ อ้าว กล้วยมาแล้วครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ได้ตามต้องการ สามชิ้นแล้วครับ ก็คือกล้วย ครัวซอง แล้วก็จรวดนะครับผม อันนี้ครับกล้วยครับ มันจะเพิ่มความเร็วพื้นฐาน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าวิวัฒนาการไปติดวิง แล้วก็บวกโบนัสเหรียญ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เหมาะกับเกาะโจรสลัดอย่างมากครับ โอเค ไว้พอเท่านี้ก่อนละกันครับ อายครับ เปิดแล้วดวงซวยสุดๆเลยครับ ในคลิปนี้นั่นเองครับ โอ้ย ล่อไป สองพัน กว่าเม็ดใช่ไหมสำหรับคริสตัลในคลิปนี้ครับก็ค่อนข้างที่จะดวงสวยครับเนื่องจากเห็นในกลุ่มอ่า Facebook Line Cookie Run นะครับเขาได้แต่สมบัติดีๆทั้งนั้นครับที่เอามาโพสต์โชว์กันนะครับซึ่งก็เปิดไม่กี่ชุดแต่ว่าในคลิปนี้ผมเปิดโอ้โหเป็นสิบชุดเลยครับกว่าจะได้สมบัติที่ต้องการเนี่ยก็ อยากให้เพื่อนๆไปลองครับเนื่องจากอ่ามันเปอร์เซ็นต์รุ้งอ่ะมันออกขอบรุ้งเยอะจริงๆนะครับโอเคไหมคลิปรีวิวก็ไว้เจอกันนะครับเร็วๆนี้แน่นอนรอมันแก้บั๊กอยู่นะครับเสียงกระโดด ก็ขอให้มาไวๆครับสวัสดีครับผม